เด็กอายุ 7 ขวบย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนนะคุณผู้ชม น้องอายุ 7 ขวบถูกตาเลี้ยงข่มขืน
อื้อฮือ
แล้วก็ทำแบบนี้มา 10 ปีต่อเนื่องนะครับ จนตอนนี้เด็กอายุ 16 ปีแล้วตำรวจชุดสืบนครบาลตามไปจับตาเลี้ยงได้แล้วนะครับ หลังจากที่หลบหนีมาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน แล้ววินาทีที่ไปจับได้เนี่ยเป็นวินาทีที่เขาขับรถทัวร์ผ่านด่าน แล้วก็เปิดกระจกลงมาเพื่อจ่ายเงินค่าทางด่วนไปดูวินาทีนั้นกันครับ
ตำรวจ ตำรวจ ยกมือ ยกมือ ยกมือขึ้น ลุกมา ยกมือขึ้น
ทำไมล่ะครับ
กุญแจมือมา
ทำไมล่ะครับ
ชื่ออะไรครับ
ตำรวจไปรวบตัวชายวัย 59 ปีเอาไว้ได้ครับ และนี่ก็เป็นภาพช่วงที่กำลังขับรถไล่ล่าติดตาม ตัวผู้ต้องหาเขายังไม่รู้ตัวนะ ว่าโดนเฝ้าจับตาดูอยู่ จนไปจับบริเวณลานจอดรถหน้าบริษัทแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หลังจากที่หญิงสาวอายุ 16 ปีเข้าแจ้งความกับตำรวจ แล้วบอกว่าผู้ต้องหาคนนี้มีศักดิ์เป็นตาเลี้ยงข่มขืนกระทำชำเราตั้งแต่น้องอายุ 7 ขวบ ในช่วงที่คุณยายไม่อยู่บ้าน จนน้องติดเชื้อ HIV ครับ
อุ๊ย
นี่ สลดใจมาก ๆ นะ ตาเลี้ยงขืนใจหลานจนติดเชื้อ
ค่ะ
HIV ทางผู้การจ๋อส่งชุดสารวัตรแจ๊ะไปล่าตัวอยู่หลายวันครับ จนได้เบาะแสว่าผู้ต้องหาขับรถรับจ้าง บริเวณถนนบูรพาวิถี 3 วัน 3 คืนไล่ตระเวนหาตัวจนไปเจอวินาทีที่คนขับรถทัวร์เปิดกระจกเพื่อจ่ายค่าทางด่วน
อืม
พอเงยหน้าขึ้นมาเจ้าหน้าที่บอกโป๊ะเชะคนนี้เลย
ค่ะ
ล่าตัวต่อครับ ขับตามแล้วไปจนมุมที่ฉะเชิงเทรา ผู้ต้องหาสารภาพว่าเคยล่วงละเมิดทางเพศหลานสาวจริงๆ แล้วก็หลบหนีกบดานมาหลายปี มาอยู่แถวแถวสมุทรปราการ มาเป็นลูกจ้างรายวันขับรถทัวร์ ใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆนะไม่มีที่นอนเป็นหลักเป็นแหล่ง พอมืดค่ำก็ไปนอนตามปั๊ม
อืม
ตอนโดนจับเจ้าตัวบอกเลยนะครับ โอ้ยหน้ามืดจะเป็นลม เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยหนีได้เนียนกริบแล้วนะ ก็ไม่คิดว่าจะมาโดนจับ โอ้แล้วต้องชื่นชมไหวพริบของเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ อืม
ไปจับไปเจอตอนที่ลดกระจกฝั่งคนขับเพื่อจ่ายค่าทางด่วน
ตำรวจ
แค่นั้นแหละ
ค่ะ
พอหน้ามันใช่อะตามต่อเลยไง
เออแล้วบริเวณทางด่วนน่ะทุกด่านอยู่แล้วก็จะมีกล้องด้วยอะค่ะจะบันทึกภาพได้อยู่แล้วเวลาที่คนเปิดกระจกจ่ายตังค์
ใช่ โอ้นี่ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่นะครับนำตัวส่งไปในที่สน.บางเขนเป็นพื้นที่ที่เขาก่อเหตุ
ค่ะ
10 ปีเต็มๆที่เด็กคนนี้ต้องทนทุกข์ทรมาน
อืม
ให้กำลังใจน้องด้วยนะฮะ
ค่ะใน